ต่อไปนี้ก็จะได้ดำเนินความตามวาระพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นไว้นั้นว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ กล่าวคือครั้งหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่อารามแห่งอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งมีนามว่าพระเชตวนาราม ใกล้กรุงสาวัตถี ในคราวนั้นพระนันทะผู้เป็นพระโอรสของพระน้านาง ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้บอกแก่ภิกษุทั้งหลายองค์ด้วยกันว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าไม่อาจจะทรงพรหมจรรย์อยู่ได้ ข้าพเจ้าจักลาสิกขาสึกออกไปเป็นฆราวาส ครั้งนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็นั่งลงในที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง พอนั่งลงในที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว จึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนันทะผู้เป็นพระโอรสของพระน้านาง ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้บอกแก่ภิกษุเป็นอันมากว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์อีกต่อไป ข้าพเจ้าไม่อาจทรงพรหมจรรย์ไว้ได้ ข้าพเจ้าจักลาสิกขาสึกออกไปเป็นฆราวาสดังนี้พระเจ้าข้า ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสั่งภิกษุรูปหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงไปเรียกพระนันทะตามคำของเรามา ดูก่อนพระนันทะ พระศาสดารับสั่งให้มาหาท่าน ภิกษุนั้นทูลรับถ้อยคำของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ดังนี้ จึงไปหาพระนันทะบอกว่า ดูก่อนพระนันทะ พระศาสดารับสั่งให้ไปหา พระนันทะรับถ้อยคำของภิกษุนั้นแล้วจึงไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่า ดูก่อนนันทะ จริงหรือได้ยินว่าเธอได้บอกแก่ภิกษุเป็นอันมากว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าไม่อาจทรงพรหมจรรย์ไว้ได้ ข้าพเจ้าจักลาสิกขาสึกไปเป็นฆราวาส พระนันทะกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนนันทะ เพราะเหตุไรเธอจึงไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่อาจทรงพรหมจรรย์ไว้ได้ จักลาสิกขาสึกออกไปเป็นฆราวาส ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า นางชนะภัททกัลยาณีของข้าพระองค์ซึ่งเป็นชาวศากยะ ที่กำลังสระผมได้ครึ่งหนึ่ง ได้สั่งข้าพระองค์ไว้ เวลาจะออกมาจากบ้านว่า ขอพระลูกเจ้าจงกลับมาโดยด่วนดังนี้ เมื่อข้าพระองค์นึกถึงคำสั่งอันนี้ก็ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่อาจทรงพรหมจรรย์ไว้ได้ จักต้องลาสิกขาสึกออกไปเป็นฆราวาส เมื่อสมเด็จพระโลกนาถเจ้าได้ทรงสดับดังนี้แล้ว จึงทรงจับแขนพระนันทะพาเสด็จไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกโดยเร็วพลัน เหมือนกันกับบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกคู้แขนเข้าฉะนั้น ก็ในคราวนั้นนางอัปสร 500 นางซึ่งมีสีเท้าเหมือนสีเท้านกพิราบ กำลังเข้าเฝ้าสมเด็จอมรินทราธิราชเจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามพระนันทะว่า เธอเห็นนางอัปสร 500 เหล่านั้นหรือไม่ พระนันทะกราบทูลว่า เห็นพระเจ้าข้า ดูก่อนนันทะ เธอเข้าใจว่าอย่างไร นางชนะภัททกัลยาณีผู้เป็นศากยะกับนางอัปสร 500 เหล่านี้ใครจะสวยกว่ากัน น่าดูน่าเลื่อมใสยิ่งกว่ากัน นางอัปสร 500 เหล่านี้ใครจะสวยกว่ากัน และน่าดูน่าเลื่อมใสยิ่งกว่ากัน พระนันทะกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า นางวานรที่มีขนเหี้ยนเกรียน มีหูขาดจมูกขาดฉันใด นางชนะภัททกัลยาณีผู้เป็นชาวศากยะก็ฉันนั้น เมื่อเทียบกับนางอัปสร 500 แล้ว ก็ไม่เท่าเสี้ยวหนึ่งหรือครึ่งเสี้ยว นางอัปสร 500 เหล่านี้งามยิ่งกว่า น่าดูยิ่งกว่า น่าเลื่อมใสยิ่งกว่าพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนนันทะ เธอจงยินดีประพฤติพรหมจรรย์เถิด เราเป็นผู้รับรองเธอเพื่อให้ได้นางอัปสร 500 ที่มีสีเท้าเหมือนสีเท้านกพิราบเช่นนี้ พระนันทะจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงรับรองให้ข้าพระองค์ได้นางอัปสรถึง 500 ข้าพระองค์ก็จักยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงจับแขนพระนันทะ พาเสด็จกลับสู่พระเชตวันวิหาร โดยการไม่เนิ่นช้า อุปมาประหนึ่งว่าบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนคู้แขนฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ได้ทราบข่าวว่า พระนันทะผู้เป็นพระโอรสของพระน้านาง ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องของพระผู้มีพระภาคเจ้า ประพฤติพรหมจรรย์เพราะเห็นแก่นางอัปสร ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองเพื่อจะให้พระนันทะได้นางอัปสร 500 ดังนี้ ในครั้งนั้นพวกภิกษุที่เป็นสหายของพระนันทะก็เรียกพระนันทะว่าเป็นลูกจ้าง เรียกพระนันทะว่าเป็นผู้ถูกไถ่มา ด้วยคำว่าพระนันทะเป็นลูกจ้าง พระนันทะเป็นผู้ที่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงไถ่มา พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพราะเห็นแก่นางอภัสสร พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้รับรองพระนันทะว่าจะให้ได้นางอภัสสรทั้ง 500 เมื่อพระนันทะได้ฟังดังนี้ก็อึดอัดเบื่อหน่ายเกลียดชังด้วยถ้อยคำอันนั้น จึงหลีกออกจากหมู่อยู่แต่เพียงผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้มีความเพียร มีตนอันตั้งมั่น ไม่ช้าก็สำเร็จผลที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นผลที่กุลบุตรทั้งหลายผู้บรรพชาปรารถนา รู้ว่าชาติสิ้นแล้ว สำเร็จพรหมจรรย์แล้ว ได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นที่จะทำเพื่อความเป็นอย่างนี้อีก กล่าวคือพระนันทะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในคราวนั้น ลำดับนั้นมีเทพยดาตนหนึ่งซึ่งมีรัศมีกายรุ่งเรือง ทำพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวด้วยรัศมีของตน แล้วเข้าเฝ้าสมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายบังคมแล้วก็ยืนอยู่ในที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นยืนอยู่ในที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนันทะผู้เป็นพระโอรสของพระน้านาง ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สำเร็จเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ด้วยตนเองแล้วพระเจ้าข้า ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงหยั่งทราบว่าพระนันทะได้สำเร็จเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ด้วยตนเองแล้ว เมื่อสิ้นราตรีวันนั้นแล้ว พระนันทะก็ไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายบังคมแล้ว ก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตน ครั้นนั่งเรียบร้อยแล้วก็จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรอง จะให้ข้าพระองค์ได้นางอภัสสร 500 นั้น เป็นอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้พ้นจากการทรงรับรองนั้นแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนนันทะ ถึงเราก็ทราบใจของเธอด้วยใจของเราว่า นันทะได้สำเร็จเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ด้วยตนเองแล้ว ถึงเทวดาก็มาบอกแก่เราว่า พระนันทะผู้เป็นพระโอรสของพระน้านาง ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สำเร็จเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ด้วยตนเองแล้วดังนี้ ดูก่อนนันทะ การที่จิตของเธอพ้นจากอาสวะทั้งหลายนั้น เป็นอันว่าเราก็พ้นจากการรับรองเหมือนกัน ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเนื้อความอันนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานขึ้นว่า ผู้ใดข้ามเปลือกตมคือกามแล้ว ย่ำยีหนามคือกามแล้ว บรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะแล้ว ผู้นั้นเรียกว่าภิกษุผู้ไม่หวั่นไหวในสุขและทุกข์ทั้งหลายดังนี้ ต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอรรถกถาว่าพระนันทะนั้นเป็นชื่อของพระภิกษุนั้น ก็การที่พระภิกษุนั้นจะได้ชื่อว่านันทะ เพราะทำพระมารดาบิดา บริวารชนตลอดถึงวงญาติทั้งสิ้นให้รื่นเริงใจ โดยเหตุที่ประกอบด้วยลักษณะแห่งจักรพรรดิ ที่กล่าวว่าเป็นพระเจ้าน้องของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น คือเป็นพระโอรสร่วมพระบิดาเดียวกันกับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ผู้ที่เกิดร่วมพระครรภ์เดียวกันกับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมไม่มี เพราะฉะนั้น ในพระบาลีจึงกล่าวว่าเป็นพระราชโอรสของพระน้านาง คือเป็นพระราชโอรสของพระมารดาน้อย ได้แก่ เป็นพระราชโอรสของพระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระกนิษฐาภคินีของพระนางสิริมหามายาราชเทวี คำว่าพรหมจรรย์นั้นได้แก่ความประพฤติอันประเสริฐสูงสุด คือการบริโภคหนเดียว นอนคนเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับเมถุนธรรม คำว่าทรงพรหมจรรย์คือทำจิตดวงก่อนที่เกิด จากจิตอันเลื่อมใสในดวงแรก จากจิตเลื่อมใสดวงแรกให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่โดยชอบ ก็คำว่าพรหมจรรย์ในพระสูตรนี้หมายถึงมรรคพรหมจรรย์ด้วย คำว่าลาสิกขาอธิบายว่าสละสิกขาทั้งสาม คือตนสมาทานด้วยความเป็นภิกษุในเวลาที่อุปสมบทที่ตั้งขึ้นโดยลำดับ คือทำให้เกิดขึ้นโดยลำดับ เพราะเหตุไรพระนันทะจึงบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่อาจทรงพรหมจรรย์ไว้ได้ จักลาสิกขาออกเป็นฆราวาส เรื่องนี้ก็มีคำวิสัชนาไปตามลำดับแห่งเรื่องนี้มีมาว่า เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐ แล้วเสด็จสู่กรุงราชคฤห์ ทรงประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ในครั้งนั้น พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชทรงส่งมหาอำมาตย์ 10 คน ซึ่งมีบริวารคนละพัน คนละพัน ให้ตามไปทูลอาราธนาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อให้เสด็จกลับสู่กบิลพัสดุ์ราชธานี มหาอำมาตย์กับบริวารเหล่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ด้วยกันทั้งสิ้น เวลากาลุทาเยียมาตย์ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้วก็ทูลอาราธนาสมเด็จพระบรมศาสดาด้วยการพรรณนาถึงมรรคาดำเนิน แล้วพระองค์ก็จึงพร้อมด้วยพระขีณาสพ 20,000 เป็นบริวารเสด็จจากสถานกรุงราชคฤห์สู่กรุงกบิลพัสดุ์มหานคร ทรงกระทำฝนโบกขรพรรษซึ่งตกลงในที่สมาคมแห่งพระญาติให้เป็นเหตุ แล้วก็จึงทรงแสดงเวสสันดรชาดกยกเรื่องพระเวสสันดรชาดกขึ้นประกาศให้ปรากฏแก่พระประยุรญาติทั้งหลาย รุ่งเช้าขึ้นพระองค์ก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาตโปรดพุทธบิดาให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลด้วยพระคาถาที่มีมาว่า อุติเถนัปปมัชเชยะเป็นต้น แล้วเสด็จเข้าสู่พระราชวัง ทรงโปรดพระนางมหาประชาบดีให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทรงโปรดพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชให้ดำรงอยู่ในสกทาคามิผล ด้วยพระพุทธนิพนธ์คาถาว่า ธัมมัญจเรเป็นต้น ในเวลาสมเด็จพระทศพลทรงกระทำภัตกิจเสวยจังหันเสร็จแล้ว ก็ทรงแสดงจันทกินรีชาดก เพราะอาศัยคุณคาถาของมารดานะ เพราะอาศัยคุณคาถาของมารดาพระราหุลให้เป็นต้นเหตุ พอถึงวันที่ 3 พระนันทกุมารก็ได้รับการอภิเษกและการเสด็จขึ้นพระมณเฑียรกับการอาวาหมงคล สมเด็จพระทศพลก็ได้เสด็จเข้าไปเสวยที่พระราชวังอีก เวลาเสร็จแล้วได้ทรงส่งบาตรให้แก่พระนันทกุมารถือไว้ ทรงแสดงมงคลคาถาเสร็จแล้วก็เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับ แต่ไม่ทรงรับบาตรจากพระนันทกุมาร ฝ่ายพระนันทกุมารก็ไม่อาจกราบทูลว่าขอพระองค์จงทรงรับบาตรกลับไปเถิด เพราะอาศัยความเคารพต่อสมเด็จพระบรมศาสดา เพียงแต่คิดอยู่ว่าสมเด็จพระบรมศาสดาเห็นจักทรงรับที่ศีรษะบันได แต่พอถึงศีรษะบันไดก็หาได้ทรงรับไม่ ฝ่ายพระนันทกุมารก็คิดว่าเห็นจักทรงรับที่เชิงบันได พอถึงเชิงบันไดก็หาได้ทรงรับไม่ ฝ่ายพระนันทกุมารก็คิดอีกว่าเห็นจักทรงรับที่หน้าพระลานหลวง แต่สมเด็จพระบรมศาสดาก็หาได้ทรงรับไม่ ฝ่ายพระนันทกุมารก็มีแต่ใคร่จะเสด็จกลับ แต่ไม่อาจจะทูลให้ทรงรับบาตรจากมือของตนได้ ก็ได้แต่คิดว่าสมเด็จพระบรมศาสดาจักทรงรับในที่นี้ที่โน้น ในขณะนั้นก็มีผู้บอกแก่นางชนะปทกัลยาณีผู้เป็นคู่อภิเษกว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำพระเจ้านันทราชไปแล้ว จักพรากพระเจ้านันทราชจากพระแม่เจ้าแล้ว พระนางชนะปทกัลยาณีนั้นกำลังสางพระเกสีได้ครึ่งหนึ่ง พอได้ยินดังนั้นก็รีบขึ้นปราสาท ยืนอยู่ที่ประตูสีหบัญชร ร้องสั่งไปว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระลูกเจ้าจงเสด็จกลับมาโดยด่วนเถิด คำร้องสั่งของพระนางนั้นเป็นเหมือนกับติดขวางอยู่กับพระหทัยของพระนันทราชกุมาร ฝ่ายพระศาสดาหาได้ทรงรับบาตรจากพระหัตถ์ของพระนันทราชกุมารไม่ ได้ทรงนำไปจนกระทั่งถึงพระวิหาร แล้วตรัสถามว่านันทะจักบวชหรือ พระนันทะไม่กล้ากราบทูลว่าจักไม่บวช ก็ได้รับทูลว่าจักบวชพระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสสั่งพระสงฆ์ว่าถ้าอย่างนั้นจงให้พระนันทะบวชเถิด พระภิกษุสงฆ์ก็จัดการให้พระนันทะบวชตามพระพุทธฎีกา เป็นอันว่าสมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จถึงกรุงกบิลพัสดุ์แล้วได้ 3 วัน ก็โปรดให้บวชพระนันทราชกุมาร พอถึงวันที่ 7 พระนางพิมพายโสธราก็ทรงส่งพระราหุลให้ไปทูลขอมรดกต่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงโปรดให้บรรพชาเสีย อยู่มาอีกวันหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงโปรดพุทธบิดาให้ตั้งอยู่ในอนาคามีผล โดยทรงแสดงมหาธรรมปาลชาดก เป็นอันว่าสมเด็จพระบรมนายกศาสดาโปรดให้พระนางมหาประชาบดีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล โปรดให้พระพุทธบิดาดำรงอยู่ในผลทั้งสาม คือโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล เสร็จแล้วก็จึงทรงห้อมล้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จกลับสู่กรุงราชคฤห์อีก เมื่ออนาถปิณฑิกะเศรษฐีสร้างพระเชตวันมหาวิหารถวายเสร็จแล้ว ได้เชิญเสด็จไปประทับจำพรรษาที่พระเชตวันมหาวิหาร ใกล้กรุงสาวัตถีมหานคร เมื่อสมเด็จพระชินวรศาสดา ประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารดังนั้น พระนันทะซึ่งบรรพชาโดยความจำใจ ไม่ใช่เล็งเห็นโทษในกามารมณ์ เมื่อระลึกถึงคำสั่งสอนของนางชนะปทกัลยาณี ก็มีความทุรนทุรายเร่าร้อน ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ในพระบวรพุทธศาสนา ได้บอกความไม่ยินดีของตนแก่ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ในพระบาลีว่า ในคราวนั้น พระนันทะได้บอกแก่ภิกษุเป็นอันมากว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่อาจดำรงพรหมจรรย์ไว้ได้ จักต้องลาสิกขาออกไปเป็นฆราวาสดังนี้ มีคำปุจฉาขึ้นมาว่า เพราะเหตุไร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงโปรดให้บรรพชาพระนันทกุมาร มีคำวิสัชนาว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ฉลาดในการทรงฝึกฝนซึ่งเวไนยชนทั้งหลาย ทรงพระดำริว่า ถ้าเราแสดงโทษกามารมณ์เสียก่อน ไม่อาจเพื่อจะเปลื้องนันทกุมารให้ออกจากกามารมณ์ได้ เราให้บรรพชาแล้ว จึงจักเปลื้องออกได้โดยอุบายแล้ว จึงจักให้บรรลุธรรมพิเศษได้ ทรงเห็นดังนี้แล้วก็จึงทรงโปรดให้บรรพชา คำว่าผู้เป็นชาวศากยะนั้น คือผู้เป็นพระราชธิดาของศากยะกษัตริย์ คำว่านางชนะปทกัลยาณีนั้น คือพระนางนั้นเป็นผู้มีรูปร่างสวยงาม มีร่างกายปราศจากโทษหกประการ ประกอบด้วยเบญจกัลยาณีในชนบทนั้น กล่าวคือนางนั้นไม่สูงนัก ไม่ต่ำนัก ไม่ผอมนัก ไม่อ้วนนัก ไม่ดำนัก ไม่ขาวนัก ล่วงเสียซึ่งผิวพรรณของมนุษย์ แต่ไม่ถึงผิวพรรณของเทพธิดา จึงได้ชื่อว่าปราศจากโทษร่างกายหกประการ มิใช่แต่เท่านั้น พระนางนั้นยังมีผิวงาม มีเนื้องาม มีเล็บงาม มีฟันงาม มีวัยงามอีกห้าประการ จึงได้ชื่อว่าประกอบด้วยเบญจกัลยาณี นางนั้นยืนอยู่ในที่ใดก็สว่างไปถึง 12 ศอก ด้วยรัศมีกายของนาง อันนี้จัดว่าผิวงาม พระหัตถ์และพระบาททั้งสี่กับริมฝีปากของพระนาง ย่อมเหมือนกับผ้าปวารแดงและผ้ากัมพลแดง ซึ่งมีสีดังย้อมครั่ง จึงได้ชื่อว่ามีเนื้องาม เล็บทั้ง 20 คือทั้งเล็บมือและก็เล็บเท้าของนางนั้นก็เหมือนกับย้อมด้วยน้ำครั่ง จึงเรียกว่ามีเล็บงาม ฟันทั้ง 32 ซี่ของนางนั้น ย่อมเป็นระเบียบเรียบเรียงงาม ประหนึ่งว่าระเบียบเพชรที่ตั้งไว้เป็นทิวแถวฉะนั้น จึงได้ชื่อว่ามีฟันงาม ถึงแม้ว่านางนั้นจะมีอายุตั้ง 120 ปี ก็ไม่มีเส้นเกสีหงอกปรากฏ เหมือนกับนารีอันมีอายุได้ 16 ปี ฉะนั้นจึงเรียกว่ามีวัยงาม เพราะฉะนั้นนางนั้นจึงได้ชื่อว่านางชนะปทกัลยาณี ขณะที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านำพระนันทราชกุมารออกไปจากพระราชวังนั้น นางชนปทกัลยาณีนั้นกำลังสางพระเกศาอยู่ ได้เสด็จขึ้นปราสาทร้องสั่งไปทันที เมื่อพระนันทกุมารระลึกถึงคำที่ร้องสั่งนั้นขึ้นมาในเวลาใด ก็ไม่พอใจที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อีกต่อไปในเวลานั้น ได้แจ้งความไม่พอใจของตนนั้นให้เพื่อนภิกษุทั้งหลายทราบ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบดังนั้น จึงทรงนำเสด็จไปสู่ดาวดึงส์สวรรค์ด้วยกำลังฤทธิ์ของพระองค์ ทรงชี้ให้พระนันทะดูนางวานรขนเหี้ยนเกรียน มีหูขาดจมูกขาดหางด้วน ซึ่งนั่งอยู่บนตอไฟไหม้ในไร่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีในระหว่างทางเสียก่อน แล้วก็จึงนำเสด็จไปสู่ดาวดึงส์สวรรค์ ส่วนในพระบาลีได้กล่าวไว้ว่า เหมือนกับพระศาสดานำเสด็จไปสู่ดาวดึงส์สวรรค์ในขณะเดียวเท่านั้น หาได้กล่าวถึงระยะทางที่ผ่านไปไม่ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปนั้น ได้ทรงแสดงความนะ เกี่ยวกับเรื่องของนางวานรขนเหี้ยนเกรียน ในระหว่างทางให้ปรากฏแก่พระนันทะดังที่แสดงมา แล้วก็จึงนำเสด็จสู่ดาวดึงส์สวรรค์ต่อภายหลัง ทำให้พระนันทะได้เห็นนางอัปสรทั้ง 500 ทรงรับรองว่าจะให้พระนันทะได้นางอัปสรทั้ง 500 แล้วก็นำเสด็จกลับสู่พระวิหาร ต่อมาภายหลังพระนันทะนั้นก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ในไม่ช้า เมื่อพระนันทะเข้าเฝ้าจึงทรงเปล่งอุทานดังที่ได้ยกขึ้นแสดงไว้แล้วนั้น เนื้อความในอุทานนั้นมีว่า ผู้ใดข้ามเปลือกตมคือทิฏฐิ หรือเปลือกตมคือสงสาร ไปสู่นิพพานด้วยสะพานคือพระอริยมรรค กำจัดกิเลสกามทั้งปวง ซึ่งได้นามว่าหนาม เพราะเป็นของเสียบแทงสัตว์ทั้งหลายแล้ว ย่ำยีเสียด้วยญาณอันเลิศได้แล้ว ถึงความสิ้นแห่งโมหะ คือพระอรหัตผล และพระนิพพานได้แล้ว ผู้นั้นเรียกว่าภิกษุ คือเรียกว่าผู้ทำลายกิเลสแล้ว เรียกว่าผู้ไม่หวั่นไหวในสุขที่เกิดขึ้นจากการประจวบอิฏฐารมณ์ ไม่หวั่นไหวในทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะการประจวบอนิฏฐารมณ์ คำว่าสุขและทุกข์ในอุทานนี้เป็นแต่เพียงเทศนาเท่านั้น หมายความว่าภิกษุผู้เช่นนี้ย่อมไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้งสิ้น ดังนี้ ก็สิ้นเนื้อความในอรรถกถาเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย บายตึกเจีย ออยเตียนสรูน เจริญพร